เราก็ยังไม่ทราบเขาไม่ยอมบอกชื่อแซ่แต่ดูเหมือนเป็นคนวิทยุแจ้งความนะครับ ที่แน่ๆเขาฆ่าพวกมันไปหนึ่งแล้วก็อ้างว่าเก็บมันอีกสอง
มันอ้างเหรอ พาเวลเคยเอะใจหรือเปล่ามันอาจเป็นผู้ก่อการร้ายที่ปั่นหัวนายอยู่นะหรือเป็นพวกโรคจิตก็ได้นี่นะ
ผมไม่คิดเช่นนั้นหรอกครับความจริงผมว่าเขาเป็นตำรวจ อาจไม่ใช่ตำรวจ LA แต่ว่าสีเดียวกับเรา
นายรู้ได้ไง
สังหรณ์เลยครับคำพูดคำจาเขาสามารถดูบัตรประชาชนปลอมออกด้วย
ให้เจ้าหักคอสิพาเวล มันอาจเป็นบาร์เทนเดอร์หรือว่าคนชงเหล้าก็ได้
ทีวีมาครับ
บัดซบจริง
อย่า ไม่ได้ ลงไปก่อนลงไปก่อน
ฉันมีเรื่องขอร้อง
ใครมอบหมายให้คุณเป็นตัวแทนล่ะ
คุณไง ตอนคุณฆาตกรรมนายฉัน ทุกคนก็เลยหันมาพึ่งฉัน โดยส่วนตัวฉันไม่อยากรับหน้าที่เพราะฉันไม่อยากใกล้ชิดคุณสักเท่าไหร่
ว่าไป
เรามีผู้หญิงท้องข้างนอก เย็นใจได้อีก 2-3 อาทิตย์เธอถึงจะคลอด แต่การนั่งกับพื้นปูนทำให้เธอปวดหลังมาก ฉันจะขออนุญาตพาเธอไปนอนในออฟฟิศที่มีโซฟา
ไม่ได้แต่จะให้ยกโซฟามาพอใจไหม
พอใจ และเพื่อการความเลอะเทอะอยากให้คุมพวกเราไปเข้าห้องน้ำด้วย
จริงของคุณ นั่นได้อยู่แล้ว มีอะไรอีกไหม
หมดแล้วขอบคุณ
มิสเตอร์ทาคากิเลือกลูกน้องได้ดีมากคุณนาย
เจเนโร นางสาวเจเนโร
เราขอคั่นรายการด้วยข่าวด่วนพิเศษครับ
สวัสดีครับนี่คือริชาร์ดทอนเบิร์กถ่ายทอดสดจากเซนจูรี่ซิตี้ คืนนี้ลอสแอนเจลิสได้ตกอยู่ในสภาพการเลวร้ายเหมือนอีกหลายเมืองซึ่งตกเป็นเป้าหมายทำลายล้างของลัทธิก่อการร้ายนานาชาติ เมื่อประมาณ2 ชั่วโมงมานี้มีกลุ่มบุคคลไม่ปรากฏสัญชาติได้บุกเข้ายึดครองอาคารนากาโตมิและปิดทางเข้าออกทั้งหมด สายโทรศัพท์ทุกสายถูกตัด การสื่อสารที่เข้าถึงได้ในขณะนี้เข้าถึงได้โดยทางวิทยุสื่อสารซึ่งกลุ่มผู้ก่อการร้ายนำติดตัวมา จากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ผู้บุกรุกอาคารนี้ได้ควบคุมตัวประกันจำนวนหนึ่งไว้
ในวันที่5ประจำตำแหน่งที่ประตูหน้า
เอาละพวกเรา นี่คือแผนการเราจะส่งหน่วยชาลีเข้าไปที่ลานจอดรถ จากลานจอดรถบุกขึ้นไปข้างบนเลยนะ
ผมก็ถามอะไรหน่อยนะครับนี่คือบันไดที่ทอดไปสู่บันไดเลื่อนใช่หรือเปล่าครับ
อ๋อใช่ขึ้นไปจากชั้นหนึ่งเลยนะ
ได้เอาเลยบอกแผนไปเลยนะ